มาดูฟูโซ่ครับ ยอดนิยมครับ ในงาน บอดินนะครับแล้วก็ งานลากอ้อยครับ ฟูโซ่ M6 ครับ260แรงม้าครับ 6D16 เทอร์โบ ปั๊มใหญ่ครับ เกียร์10 speed นะครับ low high 5เกียร์ครับ โอ้ เห็นแรงม้าไม่เท่า300ก็แรงอยู่นะ ได้เกียร์ครับได้เกียร์ รถรุ่นนี้ต้องยอมรับว่า ได้เกียร์จริงๆครับ ตระกูล เฉินหลงครับ เหมือนกับว่ามี slow ในตัวเลย แต่ละเกียร์1 low แล้วก็เป็น1 high ครับรอบเฟืองนะครับ แล้วก็จะไป2 low แล้วก็2 high นะครับ3 low 3 high 4 low 4 high 5 low 5 high ก็เลยเป็น10 speed ครับ ถอยไปคันหนึ่งครับ M6 เหมือนกันครับ ซันบาทครับทำหน้าที่ตัก ของทีมงานจอเจริญครับ รุ่น SWE 210E ครับ นะครับก็ คันนี้ก็ย้ำหลายคลิปนะครับเคยเปลี่ยนเครื่องมาครับยูทูบเบอร์หลายคนไปถ่ายครับช่วงนั้น ใช้รถช่วยโอ้3คันครับ โคเบโก้200 120แล้วก็มักไฟ200ครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงพายุเข้าด้วยครับตอนนั้น วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น6ล้อก็40 บาท50 บาทนะครับถ้าเป็น10ล้อก็ประมาณ100ครับ บวกลบนิดหน่อยครับ มาดูครับ เอา ไม่น่ามีปัญหาครับ เราจะพามาดูสเต็ปการขึ้นของแต่ละคันนะครับ3คัน โอ้ ออกหม้อพักเลยครับเนี่ยไม่มีปลายนะ คันนี้ เสียงก็เลยโหดหน่อย แต่ว่าบูไม่หอนครับ นะครับ หรือว่ามันไม่ใช่โข่งซิ่งมันก็เลยไม่หอนนะครับ จะเป็น36นี่บ่เลี้ยเหรอครับเนี่ย360 ESU FXZ นะ 6 UZ ไหม มาดูครับ คันนี้195ครับเนี่ย 6D16 ไม่มีเทอร์โบแล้วก็เป็นปั๊มเล็กครับ ขวัญใจไร่อ้อยเหมือนกันครับเนี่ย ก็แรงของเขาอยู่ดิว่ามันว่าแรงไง บางที่ก็ยังใช้ เพลาเดียวลากอยู่เลยครับ สำหรับงานไร่อ้อยนะครับ ไม่ธรรมดานะ เอา <laughs> หาแนวมามัดประตูครับบัดนี้ โอ้ หายใจบ่ออก รถขุดเครื่องเป็นโหลดๆครับ เวลายกบูมสูงนะครับ ยกมือสูง มาดู195ครับ โอ้ มาเฮ็ดตังโจโกไปคือร้านขายไอติมแต่ ดูดินครับนะ โอ้ ตีวงเลี้ยวไกลๆหน่อยครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ คันนู้นก็จะถอยครับ จริงๆแล้วสะบัดขึ้นนี่เหมือนกับคันอื่นน่าจะได้ครับ